ไหนใครชอบกินบุฟเฟ่ต์หม้อไฟต๊อกบกกีบ้าง บอกเลยมื้อนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมทุกอย่างไม่จำกัดเวลาอย่างคุ้ม Gangnam Topokki Buffet นะคะ ร้านบุฟเฟ่ต์ต๊อกที่ราคาดีงามและที่สำคัญคือไม่จำกัดเวลา ร้านนี้ถ้าเทียบกับราคานะคะ เมนูเขาเยอะจริงๆค่ะ เริ่มจากของกินเล่นกันก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด หัวหอมทอด เฟรนช์ฟราย พิซซ่าเกาหลี คิมบับจับแฉ่และก็กิมจิหรือจะสายรามยอนนะคะ บอกเลยว่าถูกใจเพราะว่ามีให้เลือกเยอะมาก อันนี้พี่พนักงานจะต้มให้นะคะ ชอบอันไหนก็บอกเขาได้เลยโรยสาหร่ายจุกๆถูกใจมากค่ะ ส่วนต่อมาข้าวผัดเกาหลีค่ะ เขาก็ผัดให้นะคะ น่ากินมากๆ เครื่องเขาเยอะจริงๆค่ะเข้าสู่ของที่รอคอยแล้วค่ะ เหล่าต๊อกบกกีของเรานั่นเอง เครื่องเยอะเครื่องแน่นแถมมีซอสให้เลือกผสมเยอะมาก แล้วก็ทางร้านจะมีเขียนสูตรผสมไว้ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงจ้า ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนี้นะคะ รวมเครื่องดื่ม refill แล้ว ใครอยากทานแวะไปได้เลยที่ Gangnam Topokki ซอยลาดกระบัง เก้าทับห้า ในโครงการ The Ozone Airport เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม อย่าลืมแวะไปลองชิมกันดูนะคะ